สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับคาดว่าคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญก็จะออกมานะครับกรณีการยื่นคำร้องเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่นะครับซึ่งถ้าคำวินิจฉัยกลางออกมาแล้วนะครับก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นต่อสภาต่อรัฐบาลนะครับว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าก็ยังมีกลุ่มประชาชนหลายกลุ่มเหมือนกันนะครับที่พยายามที่จะกดดันหรือว่าเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นเดินหน้าลงมติในวาระสามไปเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสมาคมรัฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นก็ได้ออกแถลงการณ์นะครับที่จะให้รัฐบาลให้สภานั้นเดินหน้าในวาระสามและให้เพิกเฉยนะครับต่อคำวินิจฉัยหรือคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะมีเหตุผลอย่างไร Hot Topic วันนี้จะพูดคุยกับอาจารย์ธนพรศรียากูลนะครับนายกสมาคมรัฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์ฮะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
อาจารย์มีเหตุผลอย่างไรทำไมถึงคิดว่าการที่รัฐบาลหรือสภา
ครับ
จะต้องเดินหน้าลงวาระสามอันนี้คิดว่าจะ
ครับ
เป็นผลดีต่อรัฐบาลอย่างไรเพราะรัฐบาลเองบอกว่าถ้าเดินหน้าไปเนี่ยโอกาสที่จะไปเจอกับปัญหาในอนาคตก็มีอีกมีคนไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญอีกหรืออาจจะเจอความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นแต่อาจารย์เสนอให้เดินหน้าต่อด้วยเหตุผลอะไร
ครับ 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 ก็อย่างนี้นะครับผมขอย้อนกลับไปนิดหนึ่ง เมื่อวันที่หกมิถุนายนนะครับสมาคมเราเนี่ยแถลงตั้งแต่วันที่ ศาลขอให้ท่านประธานรัฐสภาเนี่ย
ครับ
ระงับกระบวนการในการลง ลงมติในวาระสามไว้
ครับ
ในวันนั้นเนี่ยเราบอกแล้วนะครับว่ากระบวนการที่สภาได้ดำเนินการมาเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มันไม่ที่มันไม่ผิดเออที่มันไม่ถูก
อืม
ตั้งแต่ประเด็นที่หนึ่ง รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นข้อตกลงร่วมกันในการอยู่ร่วมกันของคน
ครับ
เวลามันเปลี่ยนมันก็ต้องปรับปรุงแก้ไขได้ นะครับดังนั้นวิธีที่จะขอแก้เนี่ยมันไม่มีอะไรผิด
อืม ครับ
พอมาถึงวิธีการนะครับว่าแก้มาตราสองเก้าหนึ่ง โดยให้จัดให้มีองค์กรพิเศษที่เราเรียกว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมารับผิดชอบเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นไปตามกรอบนะครับของวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญบนโลกใบนี้นะครับซึ่งมีอยู่ห้าวิธี
อือฮึ
นะครับวิธีการซึ่งรัฐสภานะครับดำเนินการมาก็อยู่ในกรอบนะครับของสากลประเทศบนโลกใบนี้
ครับ
เราจึงบอกว่า ท่านไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปฟังศาลรัฐธรรมนูญแต่ประการใดนะครับเพราะ สิ่งที่ท่านดำเนินการมานั้นมั่นใจว่าเดินตาม เส้นทางที่ถูกต้องแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปหวั่นไหว
อืมครับ
นะครับพอมาถึงวันที่สิบสาม
ครับ
นะครับ <coughs> นะครับ ท่านประธานเลือกที่จะ รอฟังศาล นะครับพอวันที่สิบสาม
ครับ
นะครับศาลก็ออกมานะครับ
อืม
ก็คำวินิจฉัยก็เป็นอย่างไรก็พวกเราก็คงพอ
ครับ
จะทราบ
ครับ
นะครับแต่ประเด็นนะครับก็คือว่าหลักการในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เปลี่ยนครับ
อืม
หนึ่งนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำได้ สองสิ่งที่สภาทำมา
อืม
ถูกต้องเป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้ว
ครับ ครับ
จะไปหวั่นไหวอะไร
อืมครับ
นะครับพอมาถึงวันนี้ ผมก็ไม่ทราบว่ามีเหตุผลอะไรนะครับที่เราเดินทางมาถูกต้องแบบนี้แล้วแล้วเราจะไม่ทำต่อ
อืมครับ
นะครับอันนี้
แต่ถ้าประเมินทางทางการเมืองเนี่ยนะครับถ้าเดินต่อ
ครับ ครับ ครับ
ก็แน่นอนอาจจะมีกลุ่มประชาชนต่างๆ
ครับ
ออกไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อเหมือนกันว่า
ครับ ครับ
ไม่เชื่อฟังต่อ
ครับ
ต่อคำตัดสินของศาลนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็แสดงว่ามีเจตนาชัดเจนในการที่จะล้มล้างการปกครองเพราะมีความมุ่งมั่นที่จะ
ครับ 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 ครับ
ดำเนินการต่อโดยไม่ฟังคำวินิจฉัยหรือคำตัดสินของศาล
ครับ
ความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นปัญหาที่จะเกิดตามมาก็คือเสถียรภาพของรัฐบาลก็จะยิ่งแย่ลง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นอันนี้อาจารย์วิเคราะห์ในมุมนี้ด้วยไหมครับ
ครับ คือผมคิดว่าเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับเสถียรภาพของหลักการที่ถูกต้องในทางการเมือง
อืม
นะครับถ้าวันนี้รัฐสภาหรือพูดกันง่ายๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยเดินหน้า แล้วมีผู้ร้อง นะครับเกิดเหตุการณ์อะไรกันก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับว่ากลไกทางกระบวนการประชาธิปไตยมันมีอยู่
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านมีสิทธิ์ท่านมีอำนาจโดยชอบธรรมที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎร แล้วโยนอำนาจการตัดสินใจเนี่ยไปถามประชาชนเขาอีก
ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยนะครับมีความมั่นใจว่า สิ่งที่ได้ดำเนินการมานั้นเป็นสิ่งที่ท่านเห็นจริงๆว่าปัญหาของประเทศแห่งนี้มันเกิดจาก หลักการซึ่งมันดูแล้วนะครับเป็น ผลผลิตของระบอบเผด็จการเนี่ยท่านไม่ต้องหวั่นไหว
อืม
นะครับเพราะกระบวนการตัดสินโดยประชาชนเนี่ยมันจะโอบอุ้มท่านเอง ประเด็นที่สองเนี่ยผมคิดว่าอย่าไปหวั่นไหวเลยครับเรื่องที่ว่าจะล้มล้างและจะถูกยุบพรรคตัดสิทธิ์
ครับ
ตั้งแต่พรรคไทยรักไทยมาจนถึงพลังประชาชนเนี่ย ผมคิดว่า วิธีคิดแบบนี้ท่านก็เป็นฝ่ายที่ต่อสู้กับเรื่องแบบนี้มาโดยลำดับ
อืม ครับ
แสดงว่าการต่อสู้ทางการเมืองของท่านเนี่ยท่านยังมีภาระจะต้องต่อสู้ต่อ
อือฮึ
ถ้าเราเป็นนักการเมืองที่ยึดมั่นในหลักการแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องหวั่นไหวครับ
อือฮึ
นะครับเพราะเรามาจาก ประชาชน ถ้าหลักการนี้เรามั่นใจว่าเราทำเพื่อประโยชน์ของเขา
อือฮึ
และเป็นหลักการซึ่งเราเห็นว่าสะท้อนว่าเราทำเพื่อให้คำว่าการปกครองโดยประชาชนมันเป็นรูปธรรมเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าไม่มีอะไรจะต้องไปหวาดกลัว
ไม่ไม่กลัวว่าจะเกิดความขัดแย้งรอบใหม่
ไม่มีครับ
ถ้ามีขึ้นมาก็
ไม่มีครับ
ก็สามารถยังไงฮะ
มันมีกลไกของมันอยู่แล้วท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยุบสภาได้
อ่า ครับ
แล้วคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน
อืมครับ
นะครับกลับไปตัดสินใจ
แต่ในทางกฎหมายการไม่ รับฟังการเพิกเฉยการไม่ปฏิบัติตามคำตัดสินของศาล
ครับครับ
รัฐธรรมนูญ
ครับ
ซึ่งเป็นกฎกติกาหลักด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับก็จะถูกรัฐบาลก็จะถูกประณามหรือถูก
ครับ ครับ ครับ
ต่อต้านถูกตำหนิเหมือนกันว่าไม่เคารพหลักของกฎหมาย
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วจะดูแลบ้านเมืองอย่างไร
ครับ ผม เห็นว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าถ้ารัฐบาลคิดอย่างนั้นเท่ากับรัฐบาลเนี่ยรักเสถียรภาพตัวเอง
อืม
มากกว่ารักเสถียรภาพที่จะทำรงรักษาไว้ซึ่งหลักการของการปกครองที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเพราะหลักคิดที่บอกว่าถ้า เดินหน้าไปแล้วนะครับอาจจะถูกวินิจฉัย
ครับ
นะครับอาจจะถูกตัดสิทธิ์อาจจะถูก
อืม
ยุบพรรค
ครับ
ผมเรียนตามตรงว่าก็คือการเป็นห่วงตัวเอง
อืม
ห่วงในสถานภาพที่ตัวเองเป็นอยู่
ครับ
นะครับแต่หลักการหลักเกณฑ์ของบ้านเมืองของการปกครองที่มันควรจะเดินไปตามครรลองให้มันเหมือนกับสากลประเทศเนี่ย มันถูกบิดเบือนไป
ครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่าแสดงว่า พรรคเพื่อไทยเองก็อาจจะ ต้องตอบคำถามกับประชาชนหนักยิ่งกว่าคำถามที่จะต้องเจอซะอีก
อืมครับ อ่าครับแต่ถ้าเกิดมองในแง่ของฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายรัฐบาลเองก็บอกว่าการที่ สามารถให้อยู่ในอำนาจได้
ครับ
ก็ยังมีโอกาสที่จะผลักดัน
ครับ
ค่อยๆผลักดัน
ครับ
คอมโพรไมซ์การผสมผสานหรือการประสานไปเรื่อยๆเนี่ยได้
ครับ
แทนที่จะ สู้ต่อไปและสุดท้ายตัวเองก็หมดอำนาจมันก็ไม่มีทางที่จะสู้ต่อ
ครับ ครับ
อันนั้นแล้วแล้วสุดท้ายประชาชนจะยังไงต่อหรือยังไงมันก็จะเป็นปัญหาตามมาอีก
ครับ คือวันนี้เนี่ยนะครับผมขอเรียนก่อนว่าข้อเสนอของเราเนี่ยนะครับเราบอกว่า เรายืนยันว่าให้ท่านเนี่ยเพิกเฉยมาโดยตลอด
ครับ
แต่ในเมื่อวันนี้นะครับเราก็เข้าใจนะครับว่าเอาละทางพรรคก็มีวิธีคิด
ครับ
อีกแบบหนึ่งอย่างที่คุณจอม
ครับ
กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับวันนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยนะครับมันจึงอยู่ที่พรรคเพื่อไทยแล้วครับเพราะอย่าลืมนะครับว่า เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา นี่คือสัญญาประชาคม
ครับ
ว่าท่านจะเข้ามาดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ฝ่ายวิชาการทุกภาคส่วนนะครับประสานเสียงกันอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนว่ารัฐสภาหรือพรรคเพื่อไทยมีความชอบธรรมที่จะเดินหน้าได้
ครับ
เส้นทางนั้นท่านไม่เลือกเดิน นะครับท่านเลือกที่จะเดินอีกเส้นทางหนึ่งนะครับมาถึงวันนี้ท่านก็ต้องรับเป็นภาระแล้วครับ ท่านอาจจะคิดว่าวิธีการนั้นที่ท่านเลือกเดินมันถูกต้องแล้วก็ไม่ว่ากันแต่ปัญหาคือสัญญาประชาคมที่ท่านให้ไว้
ครับ
ท่านจะเอายังไงกับมัน
อืม
ท่านต้องชัดเจน
ครับ
ตรงนี้นะครับถ้าวิธีทำให้มันชัดเจนท่านก็ทำได้แค่สองอย่าง
อืมครับ
หนึ่งท่านก็เดินหน้าลงวาระสามต่อ
อืมครับ
หรือสองท่านจะใช้วิธีแก้เป็นรายมาตราก็เรื่องของท่าน
ครับ แต่
แต่ถ้าท่านไม่ทำไม่ได้
อืมแต่นอกเหนือจากเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนโยบายของรัฐบาลนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันในการที่จะ สร้างความปรองดองพยายามที่จะขับเคลื่อนประเทศสร้างให้ประเทศมีความเป็นปึกแผ่นทางการเมือง
ครับครับ
การยอมที่จะรอมชอม
ครับ
ในลักษณะที่ยอมว่าตามคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญหรือ
ครับ
ยอมรับฟังเนี่ย
ครับ
ก็เป็นนโยบายหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะนำไปสู่ทำให้เกิดความรอมชอมเกิดการปรองดอง
ครับ
อันนี้พอจะเข้าใจหรือเข้าใจสถานการณ์ของรัฐบาลได้ไหมครับ
ครับคืออย่างนี้นะครับการรอมชอมหรือการปลองดองเนี่ย มันจะต้องอยู่บน หลักการนะครับชุดหนึ่งนะครับที่มันจะต้องอธิบายได้
ครับ
นะครับแต่การไปรอมชอมกับสิ่งซึ่งมันไม่มี การอธิบายได้
อืม
นะครับเอาง่ายๆว่าการวางบรรทัดฐานของศาลโดยไม่มีบรรทัดฐาน
ครับ
นะครับสิ่งสิ่งเดียวกันครั้งหนึ่งเคยวางบรรทัดฐานว่าต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุด
ครับ
นะครับมาอีกวันหนึ่งบอกว่ายื่นโดยตรงก็ได้ไอ้การกระทำแบบนี้เนี่ยมันไม่เรียกว่าการปรองดองหรือรอมชอมมันเรียกว่าเป็นการ
อืม
กวาดขยะไว้ใต้พรม
อืม
มันเหมือนกับว่าเรา รู้นะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีเนื้องอกอยู่
ครับ
แต่เราเลือกที่จะ ไม่ยอมที่จะบาดเจ็บไม่ยอมที่จะรักษา
อืม ครับ
แล้วเราก็ปล่อยให้เนื้อร้ายมันเนี่ยนะครับมากัดกินอวัยวะภายในของเรา
อืม
พอวันหนึ่งนะครับร่างกายของเราต้านทานไม่อยู่ก็ล้มเหลว
ครับ อืม
นะครับระบบการเมืองของบ้านเรา
ครับ
ก็เหมือนกันถ้าเราปล่อยเรื่องแบบนี้ให้ผ่านไปได้
อืม
ต่อไปมันก็จะมีบรรทัดฐานที่ไร้บรรทัดฐานแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้ว ก็จะจบด้วยวาทกรรมบอก ให้มันผ่านไปเถอะนะครับลองดองกันเถอะอย่าไปพูดถึงมันเลย
อืม
นะครับเรื่องแบบแบบนี้ลืมๆมันไปเถอะ ซึ่งมันไม่ใช่
ครับ
นะครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นหลักการของลูกของหลาน
ครับ
นะครับเรื่องแบบนี้พวกเรารัฐศาสตร์เกษตรเรายอมไม่ได้
ครับครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ครับ
แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับอาจารย์ธนพรศรียากูลนะครับนายกสมาคมรัฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรณีที่ทางสมาคมรัฐศาสตร์ได้มีการออกแถลงการณ์นะครับในการที่จะให้สภานั้นเดินหน้าลงมติเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญในวาระสามทันทีและให้เพิกเฉยต่อคำวินิจฉัยหรือคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีเหตุผลที่อาจารย์ได้คุยไปแล้วก่อนหน้านี้อาจารย์ในเรื่องของคำวินิจฉัยเนี่ยถ้าเรารอวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมอาจารย์เชื่อว่าจะมีอะไรที่จะผิดแผกแตกต่างกับ <laughs> การอ่านไปเมื่อวันที่สิบสาม
ครับ
กรกฎาคมที่ผ่านมา
ไม่มีครับโดยสาระสำคัญเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอะไรผิดแผกแตกต่างก็อาจจะมีขยายความรายละเอียดบ้างนะครับและหรือที่ซึ่งอันนะครับอาจจะขยายความนะครับให้มัน
ไปไม่ได้ ครับ อืม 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 ครับ
ให้มันดูเป็นทางการมากขึ้นเพราะวันนั้นก็ใช้เวลาอ่านเพียงยี่สิบนาทีนะครับ
ครับ ครับแต่ว่าทางฝ่ายการเมืองฝ่ายรัฐบาลเองเขาก็ต้องการจะดูว่าคำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่ละท่านเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นประเด็นที่นำมาใช้ในการที่จะเดินหน้าต่อในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจารย์คิดว่ามีเหตุผลไหมครับ
คือวันนี้เนี่ยนะครับผม เรียนตามตรงนะครับว่า คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะครับวันที่ท่านอ่านในวันนั้นเนี่ยมันกระจ่างแจ้งโดยใจความสำคัญอยู่แล้วไม่มีความจำเป็น
ครับ
ที่ท่านประธานสภาหรือว่าทางรัฐบาลจะหรือพรรคเพื่อไทยจะต้องไปรอ
ครับ อืม
นะครับวันนี้เนี่ยนะครับมีหน้าที่อย่างเดียวคือ ท่านต้องทำตามสัญญาประชาคมที่ท่านให้ไว้
ครับ
นะครับและวันนี้วิธีการที่ท่านจะแสดงถึงจุดยืนของการรักษาระบอบนะครับหลักการที่ถูกต้องของประเทศแห่งนี้
อืม
ท่านต้องเดินหน้าลงมติ
ครับ ครับถ้าถ้าจะมองจากคำวินิจฉัยหรือคำแนะนำ
ครับ
ของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มาจากการทำประชามติ
ครับ
มีการออกเสียงของประชาชนว่าควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะมีการแก้ไข
ครับ ครับ
ก็ต้องกลับไปถามประชาชน
ครับ
อันนี้คิดว่ามีเหตุผลไหมครับถ้าเราบอกว่านี่คืออำนาจ
ครับ
สถาปนารัฐธรรมนูญคืออำนาจของประชาชน
ครับ ครับครับ คำถามก็คือว่าจะถามนี่ จะถามอะไร
อ๋อถ้าทำประชามติ
ฮะในเมื่อยังไม่มีสิ่งซึ่งกำลังสิ่งซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วเอาไปให้เขาดูเปรียบเทียบ
จะถามอะไร ถ้าถามว่าแก้ไม่แก้เอาหรือไม่เอารัฐธรรมนูญปีห้าสิบ
ฮะ ฮะ ไม่ ไม่ทราบว่าจะถามทำไม นะครับเพราะว่าอันนี้จะเอาหรือว่าไม่เอาก็ต้องถามว่าเราเทียบกับอะไร
ว่าไม่เอา อ่า
ถูกต้องไหมฮะถ้าเราจะเอารัฐธรรมนูญปีห้าสิบไว้เราก็ต้องมีคู่เทียบว่าเออที่ไม่เอา
เพราะ
ที่เอาไว้เพราะอะไรเพราะฉบับใหม่ที่ อาจจะร่างกันเสร็จเนี่ยมันแย่ยิ่งกว่าเก่าอย่างนี้เรามีเหตุผลที่เราจะไม่เราจะเอาปีห้าสิบไว้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าวัด กระบวนการดำเนินการเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย ผมไม่ทราบว่ามาถามผมเนี่ยแล้วมาบอกมาถามผมว่าจะเอาหรือไม่เอาปีห้าสิบจะแก้หรือว่าไม่แก้
จะแก้ไม่แก้อืม อืม
ผมยังไม่ทราบเลยว่า ไอ้สิ่งที่จะแก้เนี่ย
อืม
มันคืออะไร
อืมครับ
แล้วอยู่ดีมาถามผมผมคิดว่าเรื่องนี้โดยลอจิกเนี่ยมันไปไม่ได้
อืม
แต่กระบวนการซึ่งพรรคเพื่อไทยหรือทางพรรคร่วมเนี่ยเขาทำมาเนี่ยอันนี้มันชอบทำแล้วก็คืออะไรครับสากลประเทศต่างๆเขาก็ทำแบบนี้
ครับ
ยกร่างให้เสร็จแล้วนำกลับไปขอประชามติ
อืม
นะครับว่าร่างที่ยกผ่านมาเนี่ย ท่านเห็นว่ามันดีหรือมันไม่ดีกว่าของเก่าถ้าท่านเห็นว่ามันดีกว่าท่านก็รับเห็นว่ามันไม่ดีกว่าท่านก็ไม่ต้องรับ
อืม อ่าก็รักษา
ไอ้อย่างนี้ชัดเจน
ก็เก็บไอ้รัฐธรรมนูญปีห้าสิบไว้ต่อไปได้อืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับมันก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรกับรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนี่ครับ
อืม ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นภาระกับประชาชนจนเกินไปด้วย
ฝากฝั่งที่เห็นว่ารัฐธรรมนูญปีห้าสิบดีอยู่แล้วเนี่ยช่วงที่ลง ประชามติเนี่ยท่านก็
ครับ
ยังมีสิทธิ์ที่จะให้ข้อมูลได้ว่าเฮ้ยอย่าไปรับนี่เลยฉบับที่พรรคเพื่อไทยผลักดันเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับบ้านเมืองเราแบบนี้แบบนี้ท่านก็แสดงเหตุผลมา
อ่าครับ อืม อืม ครับ
ไอ้อย่างนี้ประชาชนเขาฟังเขาก็จะมีคู่เทียบได้
ครับ
เหมือนเราซื้อรถยนต์นะฮะ
อือฮะครับ
เราจะบอกว่ายี่ห้อนี้ดีหรือว่าไม่ดีเราก็ต้องไป
อืม
เทียบก่อนว่าเออแล้วไอ้รถประเภทเดียวกันเนี่ยยี่ห้ออื่นเนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยอะไรมันดีกว่ากัน
ครับส่วนส่วนการที่จะให้สภาแก้รายมาตราอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นทางออกด้วยไหมฮะ
ครับ ผมคิดว่าแก้รายมาตราเนี่ยนะครับมันก็เป็นภาระหนักของพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วผมคิดว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดว่าสำหรับเรื่องนี้ก็คือว่า กลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปยอมรับหลักการซึ่งไร้บรรทัดฐาน และจะสร้างปัญหาแบบนี้ให้เกิดขึ้นกับลูกกับหลานไอ้เนี่ยคือคือสิ่งซึ่ง ซึ่งไม่ควรบังเกิดขึ้น
ครับอาจารย์คิดว่าถ้าเมื่อกี้อาจารย์เปรียบเทียบบอกว่าถ้ายอมรับ
ครับ ครับ ครับ
ในกระบวนการนี้
ครับก็ต้องเดินหน้า
นะครับก็ ก็เดินหน้าแต่นี้ถ้าเกิดไม่เดินหน้า
ครับ ครับ
ความเลวร้าย
ครับ
ของมันจะเป็นยังไงฮะ
ความเลวร้ายก็คือว่า
การยอมรับกระบวนการนี้
แก้ทีละมาตราเนี่ยนะครับมันก็จะมีผู้ไปร้องเป็นรายมาตราเช่นเดียวกันเพราะอย่าลืมนะครับว่ากระบวนการในการ
ใช่ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญมันมีการผูกโยงกันทุกมาตรา
อืม
แก้มาตรานี้ก็จะไปกระทบมาตรานี้ไปกระทบมาตรานี้คบไปกระทบมามาตรานี้แก้สองร้อยมาตราก็จะมีสองร้อยคำร้อง
อืม ครับ
คำถามก็คือว่าประชาชนอย่างพวกผมเนี่ยเราเสียโอกาสเสียโอกาสอะไรฮะเสียโอกาส
อืม
ที่จะมี ตัวแทนของเราไปขับเคลื่อนนโยบายในเรื่องอื่น
ครับ
นโยบายสังคมนโยบายเศรษฐกิจนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับต้องใช้เวลานะครับมาสารวนกับการแก้เรื่องพวกนี้
ครับ
นะครับซึ่งผมเห็นว่าเรื่องแบบนี้มันไม่เป็นธรรม
อืมครับ
นะครับ
อาจารย์อาจารย์วิเคราะห์อย่างไรในเชิงรัฐศาสตร์นะครับกับการที่มีข้อสังเกตออกมาว่าการที่จะต้องมีสสร
ครับ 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 ครับ
โดยให้สภามอบอำนาจให้กับสสรในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงกับการล้มล้างการปกครอง อันนี้อาจารย์วิเคราะห์ข้อสังเกตนี้อย่างไร
ผมคิดว่าผู้ที่ตั้งข้อสังเกตแบบนี้เนี่ยนะครับโดยพื้นฐานก็คือเป็นผู้ที่ ไม่เชื่อว่าประชาชนมีอิสระในทางความคิด
อืม
นะครับยังคิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยครอบงำได้
อืม
ถูกครอบงำได้จะโดยใครก็แล้วแต่ นะครับมันจึงออกมาบอกว่าสสรที่เลือกเข้ามาก็ต้องคิดเหมือนกับผู้มีอำนาจใน
อืม ฝ่ายการเมืองอ่า
ปัจจุบันจะต้องไปชี้นิ้วสั่งได้ว่าต้องร่างแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่านะครับ ผมไม่อยากใช้คำว่าจินตนาการเกินขอบเขตแต่ผมใช้คำว่า ผู้ที่มีวิธีคิดแบบนี้เนี่ย ท่านไม่เชื่อในอำนาจของประชาชน
อืม
ท่านอาจจะเชื่อในอำนาจของคนบางกลุ่ม
ครับ
นะครับแต่ว่าผมยืนยันว่าท่านไม่เชื่อในอำนาจของประชาชนแน่นอน
แต่ว่าอำนาจประชาชนที่ทางกลุ่มที่คิดอย่างนี้เนี่ยที่มีความเชื่อมั่นก็คืออำนาจในการตรวจสอบ
ครับ ครับ
ฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายผู้มีอำนาจ
ครับ ครับ
อาจารย์มองว่าประชาชน ทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
เราจะตรวจสอบผู้มีอำนาจอย่างไรถ้าหากว่า ทุกอย่างอยู่ที่ฝ่ายการเมืองหลังจากที่ประชาชนเลือกไปแล้วสภาก็
ครับ ครับ
ดำเนินการเสียงส่วนใหญ่ว่ายังไงก็ว่าตามนั้น
ครับ
เสียงส่วนใหญ่ที่มากไปด้วยอำนาจแบบนี้ประชาชนจะต้องตรวจสอบด้วยถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
จะตรวจสอบอย่างไรถ้าอย่างนั้น
คืองี้ครับประเด็นเนี่ยมันก็อยู่ที่ขั้นตอนที่สสรเขาไปยกร่าง ใช่ไหมฮะตอนยกร่างเนี่ยนะครับในเมื่อถ้าเราเชื่อมั่นว่าสสรที่จะถูกเลือกเข้ามาเนี่ยประชาชนเขามีดุลพินิจที่เขาจะเลือกเองได้ว่า
ครับ ครับ
ใครที่เขาจะให้มาทำหน้าที่นี้ เมื่อเกิดกลไกนี้ขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะเป็นผู้เรียกร้องไปยังสสรเองว่าเฮ้ยกลไกการตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยมันมีข้อบกพร่องตรงไหนเขาเข้าไม่ถึงตรงไหน
ครับ ครับ
นะครับหรือว่ามันควรจะเอื้ออำนวยประโยชน์ให้เขาสะดวกยิ่งขึ้นในการตรวจสอบควรจะต้องดีไซน์มันแบบไหน
ครับ
นะครับไอ้ตรงนี้ต่างหากนะครับที่ผมคิดว่าเป็นข้อดีของการมีสสร
ครับ
นะครับเพราะมันมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน นะครับแล้วยิ่งประชาชนเป็นคนเลือกตั้งเขาเท่านั้นแหละครับที่จะรู้ว่าเขาอยากจะตรวจสอบผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างไร
อืม
ไม่ใช่ที่ใครคนใดคนหนึ่งจะไปตัดสินว่า วางช่องทางไว้ให้แล้วท่านก็ว่าไปตามช่องนี้
ครับ
พี่น้องประชาชนหรืออย่างเราอย่างผมอย่างคุณจอมเท่านั้นแหละครับที่ที่รู้ว่าในสภาพของความเป็นจริงเนี่ยเราอยากจะตรวจสอบผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างไร
ครับ อืม
นะครับเราถึงผมถึงบอกว่า กลไกในการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยการตั้งองค์กรพิเศษที่เรียกว่าสสรเนี่ยนะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องปกติ
อืมครับ
นะครับเป็นเรื่องที่ที่ไหนในโลกเขาก็ปฏิบัติกัน
อืม ครับครับอาจารย์คิดว่าถึงที่สุดแล้ว
ครับ
ข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องบางกลุ่มที่ต้องการให้มีการ
ครับ
ยุบศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
อาจารย์เห็นด้วยไหมฮะ
ผมคิดว่าเมื่อก่อนก่อนรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เราก็ไม่มีคำว่าศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
เมื่อก่อนเราใช้คำว่าคณะตุลาการรัฐธรรมนูญของที่มันเคยไม่มีได้แล้วมันมามี ของที่มันมีมันก็กลับไปไม่มีได้เช่นเดียวกันผมคิดว่าผมไม่ค่อยติดใจเรื่องชื่อ
ครับ
แต่ผมติดใจที่เนื้อหาของมัน
อืม
เนื้อหาของกลไกนี้ว่าถ้าจะมีนะครับมันไม่อยู่ที่ว่ามันชื่ออะไร
ครับ
แต่อยู่ที่ว่ามันมีเนี่ยมันใช้ประโยชน์อะไร
ครับ
นะครับของมันที่อยู่ในระบบการเมืองนะครับถ้ามีแล้วนะครับ มีคำว่าศาลแล้วมันจะทำให้คนเกิดมีความรู้สึกว่าถ้าใช้คำว่าศาลแล้วเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์มันได้เราไม่สามารถที่จะไปติชมโดยสุจริตได้เนี่ย
ครับ
ไอ้อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นปัญหา
อืมครับอาจารย์คิดว่าตอนนี้รัฐบาลเองทำผิดสัญญาประชาคมที่ให้ไว้ในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญไหมครับ
วันนี้ยังไม่ถือว่าผิดสัญญาแต่เวลาต่อไปนี่แหละจะเป็นตัวทดสอบรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยว่าท่านจะผิดสัญญาหรือเปล่า
ครับ ครับครับ
ครับ
ครับเวลาหมดแล้วขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาร่วมรายการอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ